อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้มาพบกับขออนุญาตเรียกเลยนะน้องทรายนะครับขออนุญาตน้องทรายแนะนำชื่อหน่อยครับและตำแหน่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะทรายนะคะ พัฒวรินทร์กิติโชคกุลพัฒน์นะคะ นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยค่ะ
ครับแล้วท่านนี้น้องเฟิร์นใช่ไหมน้องเฟิร์นชื่ออะไรครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นนะคะ ชื่อจริงชื่อวศยามพรสาอ่อนค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศของพี่ชายค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เลยน้องทรายนะครับน้องทรายนี่นะครับเป็นผู้นำคนพิการนะครับเป็นสุภาพสตรีหัวใจแกร่งนะครับที่มอบโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับทางรายการของคนละไม้คนละมือได้ทราบมาว่าวันนี้ทางสมาคมจะมีกิจกรรมอะไรดีๆครับช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ คือวันนี้นะคะ ทางทรายนะคะได้รับการประสานงานจากอาจารย์นะคะที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการนวดหน้านะคะ ที่จะมาสอนนวดหน้าเป็นอาชีพให้กับคนพิการนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อที่
อืม
จะมอบโอกาสนี้นะคะ ช่วงโควิดเนี่ยคนพิการก็จะได้มีอาชีพใหม่ขึ้นมานะคะ ให้ทำเพื่อมีรายได้ในช่วงนี้
น้องทรายอยากจะบอกอะไรถึงกิจกรรมอีกสักนิดหนึ่งว่าคนพิการส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่าเอ้ยต้องไปนวดตัวนวดฝ่าเท้าแต่วันนี้ที่น้องทรายได้รับการประสานจากอาจารย์ท่านนี้จากคุณครูท่านนี้
อืม ค่ะ
เป็นการนวดหลักสูตรอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ อันนี้เป็นหลักสูตรที่พิเศษมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าถามทั่วไปเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะ หลายหมื่นเลยนะคะ เป็นหลักสูตรที่กระชับใบหน้านะคะ
อืม
เหมือนในสปาทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะคะ
อือฮึ โอ้โหครับ
ซึ่งอาจารย์ได้มาสอนให้กับทางเรานะคะ เพื่อเป็นอาชีพให้นะคะ เป็นหลักสูตรกระชับนวดกระชับใบหน้าเลยค่ะ
อืม
ค่ะ เพื่อที่จะมีรายได้ที่มากกว่าปกติอะนะคะค่ะ
อืม ที่ทราบมาก็คือพูดง่ายๆเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยการนวดตัวนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าเนี่ยพูดง่ายๆเลยหนึ่งคอร์สสองชั่วโมงก็ไม่เกินสี่ร้อยห้าร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ สี่ร้อย ห้าร้อยค่ะ
แต่ถ้ามาฝึกนวดการกระชับยกระดับหน้าอะไรนะพี่อาจจะเรียกไม่ถูกนะอาจจะได้ถึงสองชั่วโมง
<laughs>
หนึ่งพัน บาทเลยใช่ไหมที่พี่ทราบมาเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ
ค่ะ
ในการนวดเหมือนกันแต่ถ้าเรานวดแล้วเรามีประสบการณ์ในด้านอื่นนะครับก็จะทำให้คนพิการเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้สำหรับตอนนี้ครับรบกวนน้องทรายพาเข้าไปพบกับอาจารย์ใจดีท่านนี้หน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไป
พี่เดี่ยวเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ
ท่านที่เข้าอบรมนะคะ ต้องผ่านการเรียนทฤษฎีก่อน
อืมครับ
เรียนทฤษฎีให้แม่นก่อนค่ะ ประมาณ สองถึงสาม วันแรกนะคะและหลังจากนั้นวันที่สองวันสุดท้าย
ครับ
สองวันสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องขึ้นเตียงแบบนี้จริงๆ
อืม
คือจะให้อ่าอ่าครอบครัวผู้พิการหรือผู้พิการที่เข้าฝึกอบรมอะค่ะ สลับกันขึ้นนวด
โอ้ครับ
ค่ะ ก็จะเป็น ห้า ท่านแรก แล้วต่อไปวันต่อมาก็จะเป็นอีก ห้า ท่านแบบนั้นนะคะ
อืม
ลงประมาณนี้นะ ให้ถึงกล้ามเนื้อไม่ใช่ทะลุไปจนลึก ถ้าทะลุไปลึกปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นเป็นจ้ำเขียว
โอ้ครับอาจารย์อืม
ใช่ค่ะอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลงแค่ไหน ลงเบาไปก็ไม่ได้ ลงหนักไปก็ไม่ได้
ครับ
นี่ก็ต้องเรียนรู้กันค่ะ
ได้ครับยังไงก็ต้องขอลัดขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับน้องทรายก็อยู่ประจำเตียงแล้วนะครับมาก่อนผมแล้วผมครับไปเลยครับ
แบบนั้นค่ะ <laughs> ค่ะเชิญค่ะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตครับ ครับเป็นเตียงที่อาจารย์บอกเลยใช่ไหมครับเป็นเตียงกระเป๋ามือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเตียง Delivery ค่ะ เป็นแบบกระเป๋าเลยใช่ค่ะพอเรากางออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เหรอครับโอ้ครับ โอ
แล้วเวลาที่เราไปบริการลูกค้า
้
Delivery เราก็จะมีชุดเตียง
ครับ
การทำความสะอาดใบหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านแต่งหน้ามานะคะ เราก็จะทำความสะอาดขั้นตอนแรกโดยการที่ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะ
เบื้องต้นนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวในการ
อ๋อ
ดึงเครื่องสำอางนะคะ ออกมาจากผิวหน้าของเรา
ขออนุญาตถามเพื่อเป็นความรู้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวครับอาจารย์
ใส่น้ำมันมะพร้าวก่อนจ้ะ
เพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ เขาสามารถดึงเครื่องสำอางขึ้นมาเก็บที่ตัวเขาได้ดีค่ะ และอย่างหนึ่งคือเป็นธรรมชาตินะคะบางท่านอาจจะแพ้ละค่ะ
อืม อื ม
เป็น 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 คนที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟ แบบนี้นะคะ แล้วเรามีการ cleansing บริเวณดวงตาเนี้ย เราไม่อยากจะใช้ตัวที่เป็นเคมีนะคะอันตรายนะคะ
อืม
เราเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวแทนนะคะ
ครับผมได้กลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ อันนี้คือเกรดที่เราใช้ทานได้เลยค่ะ
อืม
ชั้นล่างค่ะอืม
บริเวณดวงตาของลูกค้านี่เราจะต้องบอบบางนะคะ เบาๆ เพราะว่าเป็นการเกิดริ้วรอยได้เร็วนะคะ
อืม
แล้วก็ป้องกันการทำให้ดวงตาของลูกค้านะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนเราต้องค่อยๆนะคะหรือว่ามีการ move ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักเราจะเท่ากันทั้งหมดนะคะ แล้วผู้นวดเองนะคะ ก็จะไม่เหนื่อยนะคะ
อืม
แค่ลง cleansing นะคะ ยังใสขนาดนี้เลยนะคะ ใสกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะไม่แพ้หน้าเวลาเราลงเชิงลึกอะค่ะ
แล้วอย่างคนที่เขาเป็นเอ่อแพ้เครื่องสำอางอะไรง่ายๆอะค่ะ สามารถใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะอัดคอลลาเจนลงไปใต้ชั้นผิว เราดึงลายกล้ามเนื้อนะคะ จากกล้ามเนื้อที่หย่อนผิดรูปค่ะ เราก็จะปรับดึงขึ้นนะคะ
แล้ว
ผัดได้เลยคือ ความรู้สึกว่าฝั่งนี้ลิฟต์ขึ้นถูกต้องไหมคะ คืออาทิตย์หนึ่งขอหนึ่งครั้งค่ะ ต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทีนี้จะลิฟต์อย่างนี้เลยค่ะ
อืม
จะขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ กล้ามเนื้อนะคะ นวดทุกอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะลิฟต์ขึ้น ข้อแรกคือไม่เจ็บใช่ไหมคะ ท่านนายกต้อง
ไม่เจ็บค่ะ
ต้องต้องบอกว่าย้ำนิดนึงว่าไม่เจ็บแต่ยก
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วถ้า ถ้าเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ผู้พิการและครอบครัวผู้พิการนะคะ มาเรียนกับครูระดาเยอะๆนะคะ ครูตั้งใจสอนมากๆเลยค่ะ เพื่อที่ได้ผลลัพธ์ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้รับลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ
ครับ สำหรับผมนะครับชีวานนท์กับคนละไม้คนละมือนะครับสัมผัสได้ถึงความเป็นจริงนะครับในส่วนของการ นวดกระชับใบหน้านะครับเพื่อ เอ่อลดรอย ที่ผมมีอยู่นะครับบนใบหน้าของผมเองซึ่งเป็นคนที่ทำงานหนักและพักผ่อนน้อยนะครับทุกๆครั้งที่อาจารย์ค่อยๆบรรจงลงไปใบใบหน้าของผมเนี่ยผมสัมผัสสัมผัสได้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เฟคนิวหรือไม่ได้แต่งเติมนะครับเป็นความสัมผัสได้ที่อาจจะพูดเป็นภาษาทางศาสตร์ของอาจารย์ได้อย่างไม่ชัดเจนแต่บอกตรงๆเลยครับว่าสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนอ่อนนุ่มและใบหน้าของเรานั้นนะครับมีการหมุนเวียนของโลหิตที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อบนใบหน้าที่อาจารย์ได้ได้พูดบรรยายไปครับมันกระชับตึงขึ้นไปจริงๆแล้วก็ที่ผมได้สัมผัสนะครับก็คืออาการไอนั้นมาจากพออาจารย์กดจุดปุ๊บเนี่ย มันทำให้เหมือนเรารู้สึกสะอึกระคายเคืองคอนะครับอันนี้ซึ่งก็ตรงกับความเป็นจริงในเรื่องของ
ระคายเคืองค่ะ ภูมิแพ้
ศาสตร์แพทย์แผนไทยในเรื่องของอาการภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมเป็นอยู่แล้วด้วยนะครับแน่นอนครับเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆสำหรับคนที่จะได้รับการ นวดนะครับและได้รับการเรียนการสอนจากคุณครูและอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะครับซึ่งศาสตร์นี้ผมบอกได้เลยว่าหาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้มาอยู่กับพวกเรากับคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ผมทีมงานคนละไม้คนละมือนะครับนายกทรายแล้วก็อาจารย์รัตดาต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับและอย่าลืมครับโปรดติดตามในตอนต่อไปสำหรับตอนหน้าหน้าผมจะสวยจะหล่อหรือจะหล่อหรือจะสวยเราไปติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ